ถ้าคุณเมย์จะอยู่ให้ประสบความสำเร็จให้รุ่งเรืองคุณเมย์จะต้องเข้าไปอยู่ในบ้านสามสอดคล้อง
อืม
ซึ่งบ้านสามสอดคล้องเนี่ย มันจะมีเสืออย่างที่บอกเสือเป็นบ้านตะวันตก
ครับ อ่า
อ่าอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่สาม
ใช่
อ่าหมานี่อยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่หนึ่งเป็นบ้านตะวันตกแต่ส่วนม้าเนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่ในทิศใต้ที่สอง
อ่า ครับ ซึ่งมันเป็นทิศของกลุ่มตะวันออก
ใช่คือถ้า
อ๋อ
ไม่มีอะไรบังคับนะมีเวลาที่จะหาเราจะหาแค่บ้านสองสองทิศทางนี้
คือบ้านเสือกับบ้านหมา
ครับ
อืมฮึ
ยกเว้นบ้านม้าแต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นสามสอดคล้อง
อืมฮึ อืม
ถ้าเราจะเข้าไปอยู่มันก็ยังมีเงื่อนไขในรายละเอียดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกซึ่งก็เป็นฮวงจุ้ยที่สูงขึ้นไปอีก
อืมฮึ ถ้าอย่างอ่าอย่างนี้อย่างที่อาจารย์บอกผมมีผมมีวาสนา แต่โชคดีที่มีราศีอยู่ในกลุ่มตะวันตกเหมือนกันแต่บางคน
ครับ
ราศีของตัวเองมันดันไปอยู่ในอ่า
ขัดแย้งกันกับดาว
กับดาวของตัวเองเป็นคนตะวันตกแต่ว่าราศีตัวเองมันดันไปอยู่หรือบ้านที่ตัวเองควรจะอยู่มันดันไปอยู่ตะวันออกซะ
กับหมายเลขฮวงจุ้ยประจำตัว ใช่
แล้วอย่างนี้ทำไงครับ
ก็นี่แหละอันนี้คือวาสนาน้อยกว่าปกติแล้ว ยกเว้นแต่ว่าเราจะแก้ไขโดยการที่ไปเลือกบ้านที่มีราศีแล้วก็จะต้องเป็นราศีที่เสริม
อืม อืมฮึ
ราศีเนี่ยซึ่งเสริมดวงชะตา
อืมฮึ
ก็คือเป็นราศีสามสอดคล้องและเป็นหมวดเดียวกัน
อืมฮึ